ไปเลี้ยงกาแฟ แก้ปัญหานิดนึง
เจอกันอีกแล้ว อ๋อก็จริงๆโดยปกติพรรคร่วมเนี่ย เราก็ทานข้าวร่วมกันประมาณเดือนละครั้งอยู่แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ที่คุยก็พอดีวันอังคารนี้ผมจะเอาเรื่อง รัฐธรรมนูญเข้าครม.ก็ถือว่ารัฐรัฐบาลเนี่ยได้แถลงนโยบายเรื่องนี้ต่อสภานะครับเรื่องที่จะทำเรื่องรัฐธรรมนูญแล้วก็ รัฐบาลก็ประชุมครม.นัดแรกก็ได้เอาเรื่องนี้เข้ามาคุยแล้วก็มอบหมายให้ผมเนี่ยไปเป็นผู้ ดำเนินการในการศึกษานะครับแล้วกระบวนการต่างๆที่จะทำนะครับจริงๆกระบวนการทั้งหมดเนี่ยศึกษามาก็เสร็จแล้วล่ะตั้งแต่เดือนธันวาคม นะครับแต่พอดี ในในในทั้งหมดเนี่ยข้อสรุปอะไรต่างๆเราก็มีพร้อมจะเสนอเข้าครม.ทีนี้เสนอเข้าครม.ปั๊บเนี่ยถ้าครม.อนุมัติหรือมีความเห็นไปปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องส่งไปที่กกต.เลยกระบวนการมันก็จะเดินหน้าไปเลยแต่ว่ามันมีเรื่องที่สภายื่นยื่นยื่น ประเด็นนะครับในการปรึกษากับ ถึงศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญก็จะต้องตัดสินว่าวิเคราะห์ว่าเป็นยังไงเรื่องประชามติจะเป็นกี่ครั้งอะไรแต่สรุปสุดท้ายมาแล้วเนี่ยก็ท่านไม่ได้รับวินิจฉัยแต่ก็มีให้เรื่องเดิมที่เราทำไปเพราะนั้น เราก็คุยกันว่ามันน่าจะใช้สามครั้งเพื่อความปลอดภัยแต่นี้ความเห็นมันก็จะมีสองครั้งสามครั้งเลยนะครับ ก็เลยได้เรียนปรึกษาหารือหัวหน้าพรรคทุกคนในเรื่องนี้เมื่อวานนี้ก็เป็นการประชุมเรื่องนี้เป็นเรื่องหลัก นะครับเรื่องเดียวไม่ใช่เรื่องหลักเรื่องเดียวนะครับไม่มีเรื่องปรับครม.นะครับ
แล้วพรรคร่วมได้ถามเรื่องปรับครม.ไหมคะคือหมายถึงว่าท่านไม่ได้คุยแต่พรรคร่วมมีการสอบถามไหมคะ
แล้วก็ ไม่มีครับเพราะว่าถ้าถ้าจะมีเราก็จะใช้เวทีคุยกันเราก็จะนัดหมายวันนี้สิ่งที่ได้คุยเมื่อวานนี้ก็คือสรุปว่าเราจะเข้าครม.วันพรุ่งนี้ เรื่องรัฐธรรมนูญนะครับเดินหน้าเรื่องสาม สามว่า รัฐธรรมนูญสามครั้งรวมทั้งจะหารือและสรุปกันในที่ประชุมครม.ว่าคำถามจะเป็นยังไงนะครับส่วนใหญ่ก็จะต้องอิงกับสิ่งที่ได้แถลงนโยบายไปแล้ว ส่วนเรื่องปรับครม.ก็เป็นเรื่องท่านนายกครับก็ต้องอยู่ว่าท่านนายกเนี่ยพิจารณาจะปรับไหมหรือจะปรับอย่างไรท่านก็จะหารือ นะครับถ้ามันชัดเจนจริงๆก็อาจจะต้องมีประชุมครม.นะประชุมหัวหน้าพรรคการเมืองอีกครั้งหนึ่งถ้าสรุปเรียบร้อยแล้วมันก็จบแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้มีประเด็นนี้นะครับ
เรามีการเตรียมแนวคำถามไว้แล้วหรือยังคะคำถามประชามติเนี่ยค่ะ
ก็ในร่างรายงานของคณะกรรมการศึกษาเนี่ยมีคำถามแล้วแต่ว่าก็จะนำเสนอเข้าคอรอมออีกที คำถามนั้นก็จะอิงอิงนโยบายที่เราถามก็คือสรุปแล้วโดยคร่าวๆนะคำคำอาจจะไม่ตรงนะครับโดยสรุปก็คือว่าก็จะถามว่าท่านจะแก้รัฐธรรมนูญ โดยไม่ แก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองหรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยืนยันกันสามพรรค
เราจะมีการกำหนดไทม์ไลน์ไว้เลยไหมคะว่าทุกอย่างจะเดินหน้าได้แต่ละ step แต่ละขั้นจะเสร็จเมื่อไหร่สุดท้ายจะเป็นเมื่อไหร่
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เสร็จคอรอมอก็ส่งเข้ากกตเลยกระบวนการทั้งหมดอยู่ที่กกต จัดการภายในเก้าสิบวันสามารถทำเร็วได้อยู่ที่กกตจากนี้ไปไม่ไม่เกี่ยวกับรัฐบาลแล้วรัฐบาลถือว่าทำหน้าที่จบ นะครับได้ทำ นโยบายเรื่องนี้ให้สำเร็จโดยขยับเข้าไปกกตมีกระบวนการยังไงก็ว่าไปตามนั้นแต่ว่าคาดว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไร ทำประชามติครั้งแรกน่าจะประมาณเดือนสิงหาคม นะครับแล้วก็กระบวนการก็จะข้ามไปขยับไปตามนั้นก็เป็นเรื่องไปตามกระบวนการกฎหมายทั้งหมด
มีการคุยกับพรรคร่วมมีการคุยเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมบ้างไหมคะ
เมื่อวานไม่ได้คุยครับเมื่อวานคุยเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องเดียว
มีการห่วงกังวลไหมคะว่าภาคประชาชนที่บางส่วนเขาเคยออกแสดงความเห็นเขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับสิ่งที่กรรมการ ศึกษาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะว่าเหมือนไม่มีการมีส่วนร่วมประชาชนเขาอาจจะออกมาเคลื่อนไหวในการขัดขวาง
เอ่อจะถือว่าไม่มีส่วนร่วมประชาชนนะไม่ได้แล้วก็ ที่จะเสนอคอรอมอพรุ่งนี้ก็จะเสนอความเห็นที่แตกต่างทั้งหมด สิ่งที่ได้มีการเสนอไปเนี่ยครับพรรคฝ่ายค้านกับ กับไอลอเนี่ยเราเชิญเข้าร่วมในคณะกรรมการแล้วนะครับแต่ว่าท่านปฏิเสธ แต่ว่าท่านปฏิเสธแล้วเราเนี่ยในกระบวนการสรรหาเนี่ยเราก็ยังได้ไปคุยท่านนิกรได้ไปคุยกับพรรค ก้าวไกลนะครับถึงที่พรรคคุยกันได้มีการคุยกับคุณพริศนะครับได้มีการออกแบบสอบถามที่จะถามสภาสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภานะครับได้ได้มีกระบวนการทำอย่างนี้โดยตลอดแล้วเสร็จแล้วผลที่ได้มาก็มีการหารือ นะครับแล้วจริงๆกระบวนการในการข้อกล่าวหาว่ามีแต่พวกตัวเองในคณะกรรมการเนี่ยผมคิดว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ ดูแคลนคณะกรรมการที่มามากเกินไปเพราะว่าเราได้เชิญจากทุกฝักทุกฝ่ายนะครับแล้วก็ หลายๆคนเรารู้จักหลายๆคนเราไม่รู้จักนะครับเรารู้จักจากสาธารณชนนะครับก็มีอาจารย์มหาวิทยาลัยก็เกือบทุกส่วนที่เกี่ยวข้องที่มีบทบาทเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับสถาบันพระปกเกล้าที่เชิญมาก็ถือว่าเป็นสถาบันที่เกี่ยวข้องหรือแม้แต่วิชาชีพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นใครที่เชิญมาก็ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์หรือมี ความน่าเชื่อถือในวงการนั้นๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องการรับฟังเนี่ยกรรมการเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้น อันที่สองก็คือว่าหลังจากไปปรึกษาหารือเฉพาะกับไอลอกับก้าวไกลแล้วเนี่ยเรายังได้เข้าไปทำสอบถามความคิดเห็นจากประชาชนทั้งสี่ภาค ทั้งภาคเหนือภาคตะวันออกนะครับภาคใต้นะครับ กรุงเทพมหานคร แล้วก็เชิญกลุ่มวิชาชีพต่างๆมาคุยทั้งหมด เพราะนั้น จะบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไปคุยไม่ได้นะครับ คุยทั้งหมดเนี่ยถ้าจะขาดไปบ้างก็คือขาดจากพรรคฝ่ายค้านซึ่ง ปฏิเสธที่จะเข้าร่วมกับเราตั้งแรก เพราะนั้นพรุ่งนี้ที่เสนอเนี่ยจะเสนอข้อสรุปที่คณะอนุกรรมการทั้งหมดได้คุยกัน พร้อมทั้งจะแนบความเห็นนะครับของพรรคฝ่ายค้านหรือความเห็นที่ประชาชนกลุ่มเคลื่อนไหวไอลอนะครับก็ก็ก็จะเสนอเข้าไปด้วย เพราะนั้นจะบอกว่า ไม่ได้ถามประชาชนทั้งประเทศเนี่ยมันก็ มันพูดยากนิดนึงนะครับ ผมคิดว่าเราพยายามไปทั้งทั้งกลุ่มมุสลิม ทั้งชนกลุ่มน้อยนะครับ ทั้งประชาชนในผู้แรงงานในภาคตะวันออก ซึ่งมีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะนะครับ ทั้งกลุ่มวิชาชีพต่างๆนะครับ ตัวแทนกลุ่มวิชาชีพต่างๆ ที่เชิญเข้ามาคุย ผมว่าก็ครบถ้วนนะครับ เราไม่ได้มีอะไรที่ปิดบังอำพราง แล้วก็ไม่ได้เล่นแร่แปรธาตุอะไร ก็ลงไปทำหน้าที่อย่างที่ผมได้รับมอบหมายผมก็ทำหน้าที่เต็มที่ เสร็จตั้งแต่เดือนธันวาจริงๆก็จะเข้าได้เลย ผมไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าเนื่องจากมันมีประเด็นที่จะต้องไปศาลรัฐธรรมนูญเราก็เกรงว่าถ้าเราเดินหน้าไปศาลรัฐธรรมนูญว่าอีกอย่าง กระบวนการมันจะสิ้นสุดลงแล้วเริ่มเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็จะดำเนินการไปนะครับ เท่าที่ได้ยินได้ฟังมาเรื่องเอ่อว่าอาจจะมีการเคลื่อนไหวเอ่อไม่ไม่ไม่ให้ประชาชนมาลงสิทธิ์ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไปพิจารณาดูนะครับว่าโอกาสในการแก้รัฐธรรมนูญมีมาแล้วเนี่ยถ้าจะมีความเห็นยังไงก็ใช้ใช้บทบาทตรงนี้ในการมาร่วมกันแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ ถ้ากระบวนการทั้งหมดมีอะไรก็ว่าไปตามนั้น แต่ถ้าอยู่ๆว่าจะไม่ไปใช้สิทธิ์ เนื่องจากจะใช้เงื่อนไขเรื่อง double majority เนี่ยนะครับ สิ่งที่มันจะออกมาก็คือว่า ก็ถ้าไม่ผ่านหรือคนส่วนใหญ่มาไม่ไม่ครบ ก็กลับไปใช้รัฐธรรมนูญ หกสิบ เหมือนเดิม ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงก็เข้ามาแก้ไข แล้วก็มาใช้กระบวนการประชาชน กระบวนการของเอ่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามตามกฎหมายเข้ามาช่วยกันแก้นะครับ เราบอกแล้วว่าเราจะทำให้มันดีที่สุด มากที่สุดเท่าที่เรามากได้เป็นความเป็นประชาธิปไตย แล้วก็ในการกระบวนการทำดำเนินการทั้งหมดเนี่ยก็ ตั้งใจไว้แล้วแล้วก็ประกาศชัดเจนแล้วว่าจะให้เสร็จภายใน สี่ ปีที่รัฐบาลเป็นรัฐบาล ให้มีกฎหมายลูกและพร้อมที่จะเลือกตั้งใหม่ภายใต้กติกาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ ทั้งหมดพอโยนเข้ามาแล้วกระบวนการมันเดินตามกฎหมาย แล้วทุกอย่างถ้ามันเกิดประชามติขึ้นการทำประชามติขึ้นก็เป็นเรื่องการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนแล้ว เพราะฉะนั้นผมอยากให้ฝ่ายค้านพิจารณาให้รอบคอบว่า อยู่ๆไปเคลื่อนไหวไม่ให้กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญมันเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าอยากจะกลับไปอยู่แบบตั้งแต่ปีรัฐประหารมาปีจากรัฐธรรมนูญปีหกสิบใช่ไหมถ้าไม่ใช่จะจะแก้ก็ต้องเข้ามาแก้กันกระบวนการจะแก้อย่างไรก็มาว่ากันตามต่อไป ไม่อยากให้คิดอะไรแบบเบ็ดเสร็จแล้วก็คิดไปในทางเดียวหรืออยากคิดว่าความเห็นของใครส่วนใดส่วนหนึ่ง เป็นความเห็นที่ถูกต้องเพราะถ้าจะอ้างความเห็นว่าในฝ่ายประชาชนไม่ต้องการเนี่ย ก็ตัวแทนพรรคการเมืองทั้งหมดนี้เขาก็มี มีฐานสมาชิกฐานประชาชนที่สนับสนุนเขาเข้ามาเหมือนกันเพราะนั้นอย่าเอาเรื่องนี้มาเถียงกันเลยถ้ามาเถียงกันเราก็บอกว่าเราหกพรรคการเมืองเสียงเรามากกว่าเสียงที่ พรรคฝ่ายค้านได้นะครับไม่งั้นเราตั้งรัฐบาลไม่ได้นะครับเพราะนั้นถ้าเถียงกันเรื่องนี้มันไม่ใช่สาระ สาระสำคัญคือทำยังไงจะให้เกิดรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้นให้ได้มากที่สุด นะครับแล้วเรื่องของหมวดหนึ่งหมวดสองก็ดีเรื่องมันเป็นการหาเสียงมาจากพรรคการเมืองแล้วก็ได้มีการแถลงข่าว แล้วยังมีการนำเอาเข้ามาในรัฐสภาเป็นนโยบายรัฐบาลที่สภารับรอง แล้วกระบวนการก่อนที่จะตั้งรัฐบาลทุกคนก็เห็นชัดเจนแล้วว่าทุกฝ่ายทุกพรรคการเมืองที่มาร่วมตั้งรัฐบาล พูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองกับหมวดหนึ่งหมวดสองชัดเจนเพราะนั้นเราทำตามกระบวนการและสิ่งที่ชอบโดยปกติทั้งหมดไม่ได้มีประเด็นอื่น
เรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเห็นมีบางกระแสข่าวว่าอาจจะมีไปเริ่มเป็นปรับในช่วงเดือนมิถุนายนนะคือให้ตัวร่างพรบ งบประมาณหกแปดผ่านเสร็จแล้วอะค่ะเป็นไปได้ไหมคะ
ยังไม่มีการคุยเรื่องนี้เลยเดี๋ยววันนี้บ่ายก็จะมีตัวแทนพรรคการเมืองทุกพรรคมาคุยที่ ตึกสันติไมตรีท่านนายกเรียกมาเคลียร์ก็จะคุยในเรื่องที่จะเข้าครม.พรุ่งนี้ก็คือเรื่อง ดิจิทัลเลย นะครับเพราะนั้นขณะนี้เวลาเจอหัวหน้าพรรคคุยกันอย่าคิดว่าจะต้องเป็นเรื่องปรับครม.นะครับเรามีเรื่องสำคัญสำคัญที่รัฐบาลต้องทำร่วมกันแล้วก็ใครเป็นเจ้าภาพคนนั้นก็มาคุยวันนี้ก็จะจะคุยกันแล้วก็บางครั้งก็ครบหมดทั้งหัวหน้าพรรคบางครั้งก็ถ้าติดราชการหรืออยู่ต่างประเทศก็มีตัวแทนที่ที่เป็นตัวแทนที่ชอบทำขึ้นนะครับเพราะนั้น เดี๋ยวจะได้เห็นอีกหลายๆครั้งอ่ะการประชุมเพราะว่าเราตกลงกันแล้วว่าเดือนหนึ่งจะประชุมครั้งหนึ่งแล้วก็ผมจะเป็นผู้ประสานงานในการจัดการประชุมนี้ให้ได้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะนั้นอย่าไปกังวลใจเรื่องอื่น
แต่ แต่ว่ามีกระแสถึงขั้นเพื่อไทยขีดเส้นส่งชื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นี้แล้วอะค่ะ
ผมเป็นรองนายกคนที่หนึ่งและเป็น ผู้อาวุโสอยู่ในพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้ยินเรื่องนี้เลย เวลาเนี้ยสิ่งที่ผมได้ยินเรื่องการปรับครม.ผมได้ยินจากสื่อเป็นหลัก เพราะนั้นจะถามประเด็นว่ามันเป็นยังไงก็ต้องถามสื่อที่ออกว่าท่านเอาข้อมูลจากไหนมาเพราะ ผมเมื่อเช้าก็คุยกับท่านนายกก็ยังไม่มีเห็นเป็นคุยกับผมเรื่องนี้เลยก็มาคุยแต่เพียงว่าเดี๋ยวมีประชุมท่านนายกจะเข้ามาส่วนหนึ่งแล้วก็ออกไปให้ผมเป็นประธานที่ประชุมต่อ เพราะท่านนายกติดภารกิจสำคัญก็วันนี้ก็เนื่องจากต้องเอาวันนี้เที่ยงก็เพราะว่ามันไม่มีเวลาที่จะตรงกันมากๆเพราะพรุ่งนี้จะเข้าครม.แล้วผมก็อยากให้ทุกเรื่องที่จะเข้าครม.ได้คุยกัน ถ้าทำความเข้าใจร่วมกันแล้วมีจะปรับอะไรเราก็ปรับตามความเห็นเพราะว่าพอออกจากครม.แล้วมันเป็นความเห็นร่วมกันของทุกพรรค เพราะนั้นเวลาประชุมพรรคร่วมตอนนี้อย่าไปโฟกัสเรื่องการปรับครม.นะครับไม่มีครับยังยังไม่มีแต่มีวันใดวันหนึ่งหรือมีวันไหนก็ขึ้นอยู่ท่านนายกเพราะท่านนายกมีอำนาจเต็มในการที่จะปรับนะครับ
ท่านคะกระทรวงพาณิชย์จะมีความชัดเจนเรื่องร้านค้าที่จะใช้ดิจิตอลวอลเล็ตได้เมื่อไหร่คะ
ก็ทำงานอยู่นะครับแล้วก็วันนี้ตอนบ่ายๆก็ยังมีประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์แล้วก็หลายๆกระทรวงที่เกี่ยวข้องกระทรวงดีอีด้วยนะครับก็ทำงานอยู่ต่อเนื่องครับถ้าชัดเจนแต่ละเรื่องก็จะค่อยๆแถลงให้ทราบ นี่ไหมครับโอเคฮะ
ประชุมนี่ประชุมบนตึกไทยหรือประชุมประชุมบนตึกไทยกับนายกใช่ไหมที่หัวหน้าพรรค
ตึกเนี้ยครับตึกไทยคู่ฟ้าเนี่ยครับ
ไม่ว่าไปประชุม
ไม่ไม่มีที่ไหนที่จะไปแอบประชุม มาเนี่ยนี้เนี่ยเจอหน้าท่านพอเดินเข้ามาท่านก็เห็นแล้วใครมาก็เดี๋ยวก็จะมีประชุมครับไม่มีปัญหาอะไรไม่ใช่เรื่องอื่นใด โอเคนะครับสวัสดีครับ
สรุปชื่อเป็นครั้งสุดท้าย
นะ
สรุปชื่อเป็นครั้งสุดท้าย
เอาอันนี้ก็ไปคิดได้จินตนาการกันไปนะ
นายกเข้าแล้ว